หนึ่งเทคนิคนะที่หน่อยสอนลูกศิษย์ตลอดก็คือ สอนให้เป็นคนมีวินัย คุณรู้ไหมว่าคนสำเร็จทุกคนในโลกนะมีวินัยทุกคน แล้วเขามีวินัยจนมันเป็นนิสัยอะเวลาเขาขยัน เวลาเขาทำงานเขารู้สึกมันไม่เหนื่อยด้วยซ้ำนี่หน่อยจะบอกลูกศิษย์เสมอว่าถ้าคุณจะต้องทำคลิปนี่หน่อยจะสอนให้ลูกศิษย์ไปทำยังไงก็ได้ให้ผลิตคลิปแล้วลงอย่างต่อเนื่อง เพราะโลกออนไลน์มันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าคุณหายไปไม่กี่วันเนี่ยมันเริ่มนับเป็นแบบเริ่มจากศูนย์ละ เพราะฉะนั้นที่หน่อยจะบอกคุณก็คือทำคลิปตั้งเวลาลงไว้เลย แล้วทำให้มันต่อเนื่อง แล้วถ้าสมมุติบางลูกศิษย์บางคนนี่หน่อยโหมีสต็อกคลิปเป็น 30-40 ตัวนี้หน่อยก็เหมือนกัน อัดสตูทีหนึ่งนี่มี 40 คลิปลงได้ 2 เดือน แต่ถ้าวันไหนที่อยากทำเพิ่ม มีอารมณ์ดีๆทำมีไอเดียพุ่งเข้ามา ก็เป็นการลงเพิ่มดิ อย่ารออารมณ์ เพราะอารมณ์เนี่ยไม่ใช่วินัย อารมณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ แต่โลกออนไลน์มันต้องการความต่อเนื่อง ที่หน่อยบอกเสมอก็คือ คุณจะต้องมี plan ของคุณอย่างแน่ชัดจะไม่หายไป แต่ถ้าวันไหนเฮ้ยอารมณ์ดีไอเดียมาก็ทำเพิ่มเข้าไป นั่นเป็นเหตุผลที่ลูกศิษย์นิดหน่อยได้ผลและ success ทุกคน ถ้าคุณไปดูคุณตามคุณไปดูเพจลูกศิษย์นิดหน่อยคุณจะรู้เลยว่าเอ้ยคนนี้ทำเรื่องนี้ คนนั้นทำเรื่องนี้ ทุกคนมีวินัย ทุกคนเก่งและของจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเอาหลักนี้ไปใช้ แล้วคุณจะรู้ว่าคนสำเร็จทุกคนต่างมีวินัย แต่เขาทำมันจนเป็นนิสัย แล้วไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยด้วยซ้ำ